ทำไมถึงกล้ามา
จริงๆจริงๆไม่ได้อยากมาครับ
ครับ
จริงๆกลัวที่จะมาครับ
แล้วทำไมถึงตัดสินใจที่จะมา
มามามาตอนที่ยัง ยังมีชีวิตอยู่ก็ก็จะดีครับ
คุณใจเย็นๆนะถามจริงคุณเคยรู้มาก่อนไหมเรื่องพวกนี้
ไม่เคยทราบครับ ผมเสียใจแทนน้องพี่พูด จากที่ผมได้รับฟังแล้วเนี่ยผมผมก็พูดได้คำเดียวครับว่า ผมจะพยายามรับผิดชอบให้เต็มที่ที่สุดคำว่าเต็มที่ที่สุดก็จนกว่า จนกว่าผมจะเหลือ ไม่มีอะไรเหลือครับ หรือจนกว่าผมจะตายครับ
คือคุณพอสิ่งที่ผมถามคุณไปคุณตอบมาแบบนี้เหมือนคุณยอมแพ้แล้วนะ
ครับพี่ ผมยอมแพ้ตั้งแต่ก่อนมารายการพี่แล้วครับ
เฮ้ย
ผมยอมแพ้มานานแล้วครับผมผมไม่รู้ผมสู้กับอะไรอยู่ด้วยซ้ำพี่ ผมทุกวันนี้ผมยังไม่รู้ว่าชีวิตผมสู้อยู่กับอะไรก็ไม่รู้ ผมยอมแพ้ครับ
เออผมถามหน่อยแล้วหลังจากนั้นน่ะวิธีการขายมันขายบนพื้นฐานของอะไรก็คือคุณเป็น big boss
ครับ
แล้วก็จะมีบอสรองลงมาคุณอยู่ตรงนี้เป็นบริษัท
ครับ
แล้วก็จะมีเครือข่ายของบอสแต่ละเครือข่ายลงไป
ครับ
ผมถามว่าบอสตรงนี้
ครับ
สิบคนเนี่ย
ครับ
เขาได้ค่าตอบแทนยังไง
ก็ตอบแทนจากที่เขาก็ต้องขายครับคือถ้าเขาขายได้เยอะๆเนี่ยเขาก็ได้ค่าตอบแทนเป็นผลกำไรเยอะแต่ถ้าเขาขายได้น้อยก็ จะได้ค่าตอบแทนเป็นผลกำไรที่น้อยครับผมก็เห็นว่าเขาจะบอกว่า โอเควันนี้สอนเสร็จแล้วนะเป็นไงดีไหมอะไรไหมเขาก็โปรโมทครูโค้ชอะไรของเขาไปอย่างเงี้ยครับเข้าช่วงสำคัญเขาก็บอกว่า
อืม
ถ้าใครสนใจอ่ะแล้วยังไม่มีสินค้าเนี่ย มาขายกับที่นี่ได้นะคือผมว่ามันเป็นการนำเสนอข้อมูลถ้าสำหรับภาษาที่ผมใช้นะครับผมคือคือคือวันนั้นนะผมก็เข้าไปฟัง
คุณพอฟังผมนะ ผมเข้าใจคุณ แต่ภาษาคุณมันสวยงามไปของผมอะขอโทษนะ
ครับ
แม่งป้ายยากูที่เวลาคนเขาจะบ่นกันเนี่ยเขาจะบอกว่า
ครับ ครับ
ทำไมถึงใช้คำว่าเขาจะหลีกเลี่ยงคำว่าลงทุนกับเราเขาจะใช้คำว่าเอ่อเริ่มไปด้วยกันหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่นะครับ อืมไม่ไม่เพราะข้อเท็จจริงมันก็คือลงทุนนั่นแหละครับพี่หนุ่ม
ก็คือลงทุนนะโอเคอันนี้คือคุณคุณ
มันไม่งั้นมันไม่ลงทุนซื้อสินค้าไปขายมันจะมันจะเอาอะไรขายได้มันไม่ได้อยู่แล้วครับ
อืมอืมแล้วเหล่านักแสดงเนี่ยเขาเข้ามาเกี่ยวข้องยังไง
เป็นพรีเซนเตอร์ครับ
ในในสัญญาพรีเซนเตอร์มันมีการบอกไหมว่า
ครับ
ให้มีการชวนคนเนี่ยให้มาร่วมลงทุนถามเอาโดยวิญญูชนทั่วไปอ่ะ ดูเนี่ยรู้ไหมล่ะ ว่าเนี่ยให้มาทำกับไอคอนมานู่นนี่นั่น คุณคิดว่ามันมีการชวนลงทุนไหมเนี่ย
จริงๆเป็นการชวนให้มาทำธุรกิจกับบริษัทเดียคอนกรุ๊ปครับแต่ไอสาระสำคัญ
ก็เมื่อกี้ตอนต้นรายการคุณยังพูดอยู่เลยว่าใช่ครับเป็นการลงทุนพอตรงนี้คุณจะบอกว่าชวนมาทำธุรกิจคุณพูดไปอย่างนี้เดี๋ยวมันก็สับไปสับมานะ
ผมไม่ได้สับไปสับมานะครับพี่หนุ่ม
อันเนี้ยมันคือมันคือหน้าที่ของพรีเซนเตอร์เหรอครับ
จริงๆก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาอ่ะจะทำตามที่เราไหว้วานหรือเปล่าถ้าเกิดว่าผมไหว้วานแล้วเขาไม่ทำก็ได้ครับหรือว่าเขาจะทำก็ได้ครับ
แสดงว่าการพูดเองหรือไงคุณหรือคุณเป็นคนไหว้วานให้เขาพูด
คืออันนี้ผมต้องขออนุญาตครับอาจพี่หนุ่มอาจจะต้องถามน้องกันเองตรงนี้แต่ว่าถ้าสำหรับผมอะผมเป็นคนไหว้วานเขาครับแบบนั้นได้
คุณถูกร้องเรียนตั้งแต่ปีหกหนึ่ง
หมายถึงยังไงนะครับ
The iCon นะถูกร้องเรียนตั้งแต่ปีหกหนึ่งผมผมจับเอาตรงนะคุณบอคุณ
ใช่ครับ ครับ
ผมจับภาษากายคุณได้อย่างหนึ่งเวลาที่ผมพูดอะไรไปแล้วมันใช่ข้อเท็จจริงคุณจะบอกว่าหมายความว่าไงนะครับพี่หนุ่มคือคุณพูดก่อนเพื่อจะคิดตามแล้วพูดออกมา
ครับ พี่หนุ่มสรุปว่าเป็นอย่างนั้นเลยใช่ไหมครับ
ผมฟันธง
ครับ
คุณจ้างนักแสดงอ่ะคุณจ้างเป็นรายปีหรือว่ารายเดือนอย่างคุณบอยปกรณ์อย่างเงี้ยคุณจ้างเป็นรายปีใช่ไหม
ครับ
เป็นสัญญาเป็นปีถูกไหม
ครับ
ของคุณกันนะ
ก็สัญญาห้าปีครับ
ห้าปีนะผลตอบแทนเนี่ย ผลตอบแทนมันเป็นยังไง
ผลตอบแทนก็จ่ายให้ แบ่งเป็นทุกๆเดือนตามยอดขายครับ ก็กราบขอโทษทุกท่านด้วยครับ วันนี้ผมก็ยังงงๆกับทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นอยู่ครับว่ามันมาถึงตรงนี้ได้ยังไง เหมือนเดิมครับถ้าเกิดความเสียหายแบบไหนอย่างไรก็ เข้ามาแจ้งครับ